สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะนำเสนอการคัดแยกกระดาษนะครับ ที่จะนำไปขายที่โรงงาน กระดาษพวกนี้เป็นกระดาษที่ ไม่เอาแล้วครับ คือว่าเป็นกระดาษที่ ในระบบแล้ว คืออยู่ในนอกระบบ ก็เลยนำออกมา หลังจากนั้นก็เราก็เมื่อได้มาแล้วเรามาคัดแยก อย่างคัดแยก การคัดแยกนี้มันจะมีหนึ่งกระดาษขาวดำ แล้วก็สองเป็นกระดาษรวมหรือกระดาษอ่อนอย่างนี้ครับ มีกระดาษอย่างนี้คือราคาจะต่ำ ราคาจะไม่มากเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเป็นกระดาษขาวดำที่ไม่มีอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่ากระดาษขาวดำ เราสามารถที่จะนำไปเพิ่มมูลค่าได้ ไปขายราคาก็ดีครับ อย่างเงี้ย เราก็แยกออกมา อย่างลักษณะนี้ก็เป็นกระดาษกล่องกระดาษหรือเป็นกระดาษแข็งนะครับ อย่างเงี้ย อย่างนี้กระดาษแข็ง นี่ก็เป็นประเภทของกระดาษรวมกระดาษอ่อนนะครับ เป็นเศษกระดาษนำไปขายส่งโรงงานได้ นี่ครับ นี่ก็ขอฝากไว้ถึงพี่น้องชาวรากหญ้าที่จะนำไอ้วัสดุของเก่าไปขายครับ ที่จะนำไปเพิ่มมูลค่า เพิ่มรายได้ นำไปเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวในการใช้จ่ายครับ คือเพิ่มรายรับ แล้วก็แต่รายจ่ายคงจะไม่ลด เพราะช่วงนี้มันเศรษฐกิจไม่ดี เศรษฐกิจเรามันย่ำแย่มาตั้งแต่สมัยยึดอำนาจแล้วครับ ยึดอำนาจทำรัฐประหารช่วง 9 ปีขึ้นหลังครับ ไม่ขึ้นเลย มีแต่เร็วลงครับ นี่ก็มาถึงรัฐบาลปัจจุบันคือรัฐบาลนำโดยพรรคเพื่อไทยก็เขาพยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นภาค เป็นมหภาคแล้วก็เป็นจุลภาค ทางด้านครัวเรือน รัฐบาลเขากำลังแก้ปัญหาเรื่องหนี้สินและแก้ปัญหาเรื่อง ปากท้อง ก็ขอเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และขอเป็นกำลังใจพี่น้องที่ไม่ท้อนะครับ สู้ต่อไปครับ หวังว่าคงได้ปลดหนี้ทุกๆคนครับ จากนโยบายของรัฐบาล ปลดหนี้ครับ ปลดหนี้ปลดแอกครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ